เถอะนะครับทุกท่าน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
ครับ
อ๋อพรุ่งนี้คิดถูกใช่ไหม
นะครับยังครับยังไม่ทำให้ครับเพราะว่าจริงๆกว่าจะทำใบชีกว่าจะได้
อ๋อยังอ่ะ อ๋อ เห็นป้าส่วนผักบอกพรุ่งนี้ก็จะมีผูกแขนอีก
มัน ครับ จะมีผูกแขน
เขาติดต่อมายัง
ติดต่อไว้แล้วเหรอครับ
อ๋อ
เอาโอเคนะครับผมจะได้ติดต่อพ่อพามเลย
เออก็บอกนะ เออ
เพราะว่าเห็นกลับบ้านบ่อยๆ
แล้วย่าอาชีผูกเมื่อไหร่ย่าอาชี
โอ้ ลุงกลับบ้านเมื่อไหร่ย่าชีก็กลับนะ
เออ
ก็รู้อยู่แค่นั้นถ้าลุงไม่กลับย่าชีไม่กลับหรอกครับ
ว่าจะทำคลิป แสนวิวกับย่าอาชีเมื่อเช้า เอ้ยไม่ทำดีกว่า
ครับ
นะ เดี๋ยวทัวร์มาจอดหน้าบ้าน พูดไปก็รู้สึกใจหายนะครับรู้สึกใจหายที่ เราจะ ต้อง จากกัน นะครับ จากกันแบบ ไปไม่นานนะพี่หนิงก็จะ
กลับบ้าน
กลับมาอีกนะกลับมาอีก น่าจะมีภารกิจที่ต้องรับผิดชอบอีกหลายอย่างนะครับที่ยังคงค้างนะครับก็ยังเป็น
กลับ จริงๆเวลาใครจะไปเราจะบอกไว้อย่างหนึ่งลุง
ครับ
ไม่ต้องรีบกลับมานะครับไม่ต้อง
อ๋อ พี่พูดแล้วนะพี่พูดแล้วนะผมไม่ได้พูดนะ
ครับ ผมพูดกับยายสมร
อ๋อ
ผมนั่นผมจะเอาตัวอย่างไว้ว่า
อ๋อ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเพราะว่าไปไม่ถึงเดือนจะกลับมาแล้วจะกลับมาแล้วคิดถึงคิดถึง
อ๋อ อ๋อ อันนั้นเป็นเฉพาะบุคคลใช่ไหม
ครับอย่าเพิ่งรีบคิดถึง
แล้วยายหมอนก็ไม่มาหาเราเลยนั่นเอง
อยากจะมายังไม่ให้มา
มียูทูบเบอร์ช่องเดียวนะครับที่เขาไปแล้ว เราไม่อยากให้เขากลับมา
ยาย
ใช่ยายสมรนะเป็นห่วงนะไม่ใช่ที่ไม่อยากให้กลับมาคือเป็นห่วงไงแล้วแกขับรถแกหลับใน
นี่ แผลตาเขม็นอยู่แล้วตอนนี้อยู่สุรินทร์ตาเขม็นตึ๊ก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 เลยล่ะนะ
ขับรถมายังไม่รู้ว่าถึงไหน
ครับ
ขับมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆยายบอกยายยังไม่รู้ว่าถึงไหนเลยสรุปแล้วยายขับแล้วยายหลับในมานะครับเป็นห่ว
เป็นห่วงครับเพราะว่า
งว่ายายจะมีอุบัติเหตุ ก็เลยไม่อยากให้มาเนาะ
หลับเป็นคนหลับง่ายนะครับขับรถอยู่ก็หลับได้อะไรประมาณนี้เขามีความสามารถพิเศษเราก็เป็นห่วง
ใช่
นะครับตกลงเราจะพูดถึงเรื่องพ่อเหน่งแล้วพูดถึงเรื่องยายสมรเนี่ย
แต่ พูดถึงยายสมร แล้วตอนนี้เราก็ส่งเสือพาไปไปดูแลยายสมรอยู่
โอ้
ครับกำลังดูแลซึ่งกันและกันอยู่ตอนนี้
ครับ
คงยังอีก พักใหญ่ๆถึงจะกลับมา
ครับ
นะก็ เสือพาไปก็ได้พาคุณแม่นะครับไปผ่าตัดนะตอนนี้ท่านก็มีสุขภาพร่างกายดีขึ้นนะเสือก็ส่งข้อความมาแจ้ง
ครับ
ครับมาฝึกตอนที่มาขายผ้าอยู่นี่แหละ
อ๋อเพราะขายผ้าได้ตัวหนึ่ง
พูดทุกวันทุกวันไลฟ์สดทุกวันและพูดทุกวัน
อ๋อ
ยกแม่น้ำทั้งห้ามาหมดเลย สี่แยกสามทาง
ครับ
ทุกทิศทั่วไทยอะไรมาหมด
ครับ
แต่ถ้ามีคนไปขัดแม่ก็จะสะดุด
อื
วันนี้แม่คำใสพร้อมนะแม่
เอา ผม
เชื่อว่าแม่คำใสผูกแขนต้องมีเหรียญรู
บ้านห้วยน้ำเที่ยงจะลำไหมครับ บ้านห้วยน้ำเที่ยงจะลำไหมเห็นแต่งชุดมาไม่ลำเนาะแต่งชุดมาผูกแขนเฉยๆใช่ไหม
โอ
โอ้ย้
มาในฐานะนางรำ
ขอบคุณมากครับโอ้ยอะไรจะงดงามขนาดนี้นะครับขอบคุณมากนะครับ
เขาเรียกว่า ให้เกียรติสถานที่นะครับเป็นภาพที่สวยงาม
คุณที่ขับให้เกียรตินะครับให้ความสำคัญกับผู้ที่นะครับทำพิธีบายศรีนะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ แอดมินผูกแขนหรือยังคะ ผูกแขนป้าเมย์ลุงเหน่งยัง ไปผูกแขนเลยแล้วไป ไม่ผูกแขนนะลูก ไปผูกแขนไปก่อนนะไปก่อน
นะครับเก่าๆนะครับ
ไปก่อนป้าเมย์นะ
เนี่ยคนเก่าคนแก่ก็มีอยู่สองคนที่กำลังผูกแขนอยู่นะครับแฟมิลี่บ้านนา
ไปกับ นายแม่อยู่ไหน ไปกับแม่แล้วไปกับแม่แล้ว
กับพี่เหน่งเป็นคนเก่าคนแก่มากนะครับ
อ่ะ
นะครับ
โอ้ชิด โอ้ ไม่ ไอเราสีแดงชิดสีเทา
รบกวนน้องจิโก้เบาเสียงใหม่นิดนึงนะครับเพราะว่า เบานิดเดียวนะครับริมโน้นริมโน้นริมตัวริมมั้ง ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเบาลงนิดนึง
อ่ะตอนนั้นแหละตรงนั้น
ฮัลโหลฮัลโหลโอเคโอเค
ครับ
นะครับเพราะรู้สึก วันที่ชิดกับหนองแสงเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวจะบอกพี่เหน่งน้องเมย์นะมาผูกแขนให้ชิดด้วย
ชิดเขาบอกว่า เมื่อไหร่นะครับ มีตำบลหนองแสงอำเภอหนองแสงจังหวัดหนองแสงเมื่อนั้นชิดจะกลับบ้าน เพราะตอนนี้ยังเป็นอำเภอหนองแสงอยู่
ครับ
ถ้าเป็นจังหวัดหนองแสงเมื่อไหร่ชิดถึงจะกลับ
บ้านเลยใช่ไหม โอ้นะครับจังหวัดหนองแสง
ครับจังหวัดหนองแสง
ครับ
เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นชั้นใดก็ชั้นนั้น
นะครับหลังจากนะครับเสร็จผูกแขนก็เสร็จทั้งหมดแล้วนะครับ YouTube เราผูกหมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้พี่เหน่งกับน้องเมย์ นะครับได้
ครับ
กล่าวขอบคุณนะครับทุกท่านเนาะอย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับ
ครับ มาแล้ว แขก VIP เราสไปเดอร์แมน
ไม่ใช่
อย่างเงี้ยเสื้อที่เขาใส่สไปเดอร์แมน
เอาย่าชีเขาบอกสไปเดอร์แมน ไม่ใช่มัน นะครับ
ตามมาแต่ไม่เข้า
ใครยังไม่ได้ผูกครับเข้ามาเลยนะครับใคร
ปาเฟิร์นอ่ะปูมาแล้วปูมาแล้วปูมาแล้วนั่น ไปเดินตามเข้าไปลูกเดินตามเข้าไป ไป
มันจะร้องไห้เฉยเลย
ให้เขาผูกด้วยให้เขาผูกด้วย
ไม่ใช่บายน้องไม่ช่วย ตามเลยมาเดี๋ยวฝากผู้ใหญ่วันนี้ไปด้วย อันนี้ให้ใครพี่เนี่ย
อันนี้
ผมจอง
อ๋อเหรอ
ผมจองเลยนั่นน่ะ จองแล้วนะอย่านะ
ครับ
เอ้ยที่นี่ก็ได้อีกกันผู้นี้
เดี๋ยวอย่าลืมป้าคำใสเป็นคนสุดท้ายนะครับ
ครับ เตรียมไม้ไว้แม่คำใสแล้วนะครับ แม่คำใสพร้อมนะแม่นะ ครับ ก็ประมาณครึ่ง อ่ะแล้วไข่ล่ะครับเราทำไง กินบอกใครหิวก็มาเอาเด้อไข่เด้อ นับดูไข่ไหมว่ามีทั้งหมดกี่ฟองไหม ใครจะนับ
ต้องถามคนต้ม
เราต้องถามคนต้มต้มเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวจะได้ขับไปฝั่งโขงเด้อ
เท่าไหร่ครับต้มไปเท่าไหร่
เท่าไหร่
ต้ม5 แผงมันไม่เหลือเท่าไหร่ไม่รู้
5 แผง150 ลูก
กี่แผงพี่นวัด
พี่เอาแบงค์ไรมัดพี่เมื่อกี้นะผมลืมดู แบงค์พันเหรอ โอ้ยผมมาจากไหนวะเนี่ย ฮะ
นานเห็นบ่นานเห็นบ่
เป็นที่ป้าสวนผักแล้วไม่ได้เตรียมให้ผมไง
มี50 บาท
ป้าปิด
โอ้
ผู้กันเจ้าสีเทาเจ้าของสีแดง
ดีนะมันยังมีติดตัว
รอบนึงอีกรอบนึง อีกรอบนึงอีกรอบนึงเจ้าให้ก่อนเด้
นะครับเดี๋ยวเชิญป้าคำใสนะครับ ป้าคำใสผูกแขนก่อน
ผูกแล้วนะคะผูกแล้วแต่อันนี้ผูกไข่ผูกไข่นะคะทำอะไรก็ขอให้ไข่แน่ไข่แน่นะคะนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้ทั้งสองท่านคือ น้องเมย์แล้วก็เน่งขอให้มีความสุขความเจริญ ไปแล้วก็อย่าลืมปู่นะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งปานฟ้ากล้าปานตะวันให้เอาเงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวันตลอดปีตลอดไป ขอให้ท่านปู่ปาริจิตนาคราชจงปกปักรักษาปู่ปาริจิตแล้วก็ปู่ยศวรรณแม่สุรพีสุรดาเจ้านางสองพี่น้อง ปู่ดำปู่ทองปู่จำลองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงมาปกปักรักษาสองคนนี้ขอให้ สี่คนทั้งลูกเนาะ ก็ทั้งหลานนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรง แข็งปานฟ้ากล้าปานตะวันเด้อนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หันซ้ายขอให้เงินมาหันขวาขอให้เงินเข้าเป็นเจ้าเงินล้าน ขอให้เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลนี้เศรษฐีร้อยล้าน มือสองข้างของสองคนนี้หยิบจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทอง ปากน้อยๆพูดอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทอง สี่ทิศสามทางเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยไร้กังวลให้เงินเข้าเหมือนหาฝนอย่าเจ็บอย่าจน อย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครขอให้เฮงตลอดปีตลอดไป ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้ครอบครัวของคุณอบอุ่นไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและความรักตลอดปีตลอดไป ขอให้รักกันตลอดปีตลอดไป รักแบบไม่มีข้อแม้ รักขอให้ครอบครัวของคุณอบอุ่นไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง และความรักตลอดปีตลอดไป หันซ้ายเงินมาหันขวาเงินเข้าเด้อลูกนอนหลับขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสน แกว่งแขนไปมาขอให้ได้เงินล้านคลานเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวันตลอดปีตลอดไปด้วยเถิด
สาธุ
โอ้เป็นคำอวยพรนะครับที่อบอุ่นมากนะครับและเป็น คำอวยพรที่ยาวที่สุดในโลกนะครับตั้งแต่เคยเจอมา